โลกสงบสุขอย่างแน่นอนเลยนะคะ เรื่องราวดีๆที่หยิบมาแบ่งปันกันค่ะ ล่าสุดทางด้านของอินเดียนะคะ ก็ได้สร้างอาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะคะ เอาไว้สำหรับขายเพชรโดยเฉพาะค่ะ ซึ่งเจ้าอาคารสุรัตน์นี้นะคะ ก็กลายเป็นตึกอาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลก แซงหน้าอาคารสำนักงานของเพนตากอนที่ครองแชมป์นี้มายาวนานถึง แปดสิบ ปีเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าสร้างตึกที่ใหญ่ที่สุดในโลกขึ้นมาเอาไว้ขายเพชรโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ เป็นลักษณะของ one stop service ของการขายเพชรนะคะ เป็นแหล่งทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นแรงดึงดูด เป็นแหล่งรวมนะคะ เป็นแหล่งทำงานในกระบวนการของเกี่ยวกับวงการการเพชรเนี่ยแหละค่ะ ก็แน่นอนนะคะ ของสวยๆงามๆ แล้วก็ยังมีค่าอมตะอย่างเพชรอีกด้วย เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์มากๆเลยนะคะ นอกจากจะสร้างรายได้อย่างงามให้กับอินเดียแล้วนะคะ ยังสร้างให้โลกสวยงาม แล้วก็ทำให้โลกสงบสุขอีกด้วยล่ะค่ะ เจ้าอาคารแห่งนี้นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะ เป็นนักออกแบบโดยชาวมุมไบเนี่ยแหละค่ะ เป็นตึกที่ทันสมัยที่สุดในเวลานี้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังเป็นตึกที่รักโลกอีกด้วยค่ะ ภายใต้อาคารเนี่ยนะคะ ได้มีการสร้างระบบน้ำไว้ที่ใต้ฐานด้วย ทำให้อาคารมีความเย็นตลอดเวลานะคะ แล้วก็ยังใช้พลังงานแสงอาทิตย์อีกด้วยล่ะค่ะ แน่นอนนะคะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากๆเลยค่ะ ตัวอาคารแห่งนี้นะคะ ตั้งสำนักงานได้ภายในอาคารเนี่ยมากถึง สี่พันเจ็ดร้อย แห่งทีเดียวนะคะ ใช้ลิฟต์ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตัวค่ะ เพนตากอนเองก็ครองแชมป์อาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลกมายาวนานถึง แปดสิบ ปีนะคะ แต่ว่าล่าสุดก็โดนเศรษฐีใหม่อย่างอินเดียครองแชมป์นี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ อาคารสุรัตน์นี้นะคะ อยู่ในรัฐคุชราตของอินเดียค่ะ มีนักเพชรมืออาชีพมากกว่า หกหมื่นห้าพัน รายนะคะ ที่จะเข้ามาอยู่ใน One Stop Service นี้ค่ะ มีอาคารแห่งนี้มีทั้งหมด สิบห้า ชั้นด้วยกันนะคะ แบ่งออกเป็น เก้า อาคารย่อยที่สามารถเชื่อมโยงถึงกันหมดเลยทีเดียว ส่วนพื้นที่เนี่ยครอบคลุมมากกว่า สามสิบห้า เอเคอร์ หรือว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ตารางเมตรนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยในอาคารไม่ต่ำกว่า เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านตารางฟุต หรือว่าราว หกแสนหกหมื่น ตารางเมตรนั่นเองนะคะ ก็แน่นอนค่ะ นเรนทราโมดีจะเป็นผู้ไปเปิดอาคารแห่งนี้นะคะ คาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วละค่ะ ใช้เวลาสร้างนะคะ สี่ ปีด้วยกันค่ะ ก็มีช่วงล็อกดาวน์ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ล่าช้าออกไปถึง สอง ปีค่ะ โครงการนี้นะคะ ก็จะเป็นแหล่งรวมของทรัพยากรบุคคลในแวดวงธุรกิจการค้าเพชรของอินเดียเนี่ยแหละค่ะ เฟื่องฟูทีเดียวนะคะ สำหรับอินเดียในเวลานี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่หยิบมาฝากกันละค่ะ